ถ้าจะกินที่แต่พยานมันหลายเด้อเฮ้ย
อันนี้เราเรามาอุบอิบเอา
แตกนี่แตกมันยังไงวะ
ค่ะ
แล้วก็มันมาแตก
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่น้องพอลี่เดี๋ยวเขาไป
เอามาอีกหน่อยนึงไม่ได้ไข่ไก่มึง
มันสุกเลยเหรอ
สูเอามาดิถ้าไม่เอามา
มีสกินมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนิดนึงขึ้นมาแล้วนิดนึง
โมบไข่ไก่
เดี๋ยวคอยสิตั้งซอยจะสิว่าปิดของข่อยยัง
เราคิดจะไปจะจะจะ
แล้วพอลี่อะป้าแตนป้าแตนเนี่ยเขาเข้ามาไหน
เบิ้งเบิ้งเบิ้งกล้องให้ผมน้ำแน่
มาถ่ายโปรโมทให้
ไปบังว่าไปบังลูก
คนนี้คืออาซออาซอบริษัทมโนเอ้ยยิ้มเลยยิ้มเลย
ได้ยังพี่ ผมผมเตี้ยพี่
อันอันอันนี้เรียกอะไรนะ
โอเค
อาซ่อ
อาซอค่ะอาซออาเฮียอาเฮีย
อาเฮียอยู่โน่น
อาเฮียหลี
ก็อย่าแปะตี้ล่ะ
สร้างเป็น
อาเฮียหลีอาลีเฮีย
ผู้บริหารใช่ไหม
โอ้
ป้าอย่า
ย
ชิด
ครับ
อาเฮียหลี
อาลีเฮีย
อาเฮียหลีอาลีเฮีย
อาเลียหี
โอ้ยกระสร้างแล้วบ่แม่นเสียงข่อย
ไปเลยไม่ลง
ให้ดีๆลงเลยลงเลย
เจ้านี่เนาะ
แทนที่จะได้ลงเลย
ใช่ค่ะ
อาอาเฮีย
พ่อพ่อพ่อ
อาเฮียหลี
พ่อ
กิน
โอเคครับ
แอปเปิ้ลกินเข้าไปเงาะกินเข้าไปอะไรกินเข้าไป
อาเฮียหลีอาลีเฮียอาลีหลีเฮียอะไรที่เก่า
ลงหยุดก่อนหน้าลงอยู่ตรงนี้
อืมไม่ต้องถ่ายลุงหรอก
อาอาอะไรนะ
อาเฮียหลี
พ่อจบ
ไปไล่ไปนามาเนี่ยหมอก็ไม่ได้ดีอะไรนะโอ้โห
มารับทีมครับ
ฮะ
มารับทีมครับ
แสดงว่าไม่ติดตามมันใช่ไหมเนี่ยครีมมาวันที่สิบเอ็ด
รู้แล้วแซวเล่น
มากี่โมงป้าสิบเอ็ด
ครีม
เช้าเลยครับเช้าเลย
มาช้าเลยแต่เราทำทำ
ครีมบำรุงหนังหน้า TP Skin
ผิว
โอผิว
ได้ไหมล่ะกำไรอ่ะ
พ่อยอม
ได้
ผมอ่านตามป้ายนี่
คำหยาบคาย
พี่
โอ้หนังหนาโอ้ผิวหนาว่ะ
ผิวได้ไหม
อะไรนะ
พี่ครีมพี่อ่ะ
ทำไมครับ
พี่ต้องให้ผมอีกกี่กระปุกมันร้อนอยู่ในรถอะ
ร้อนเหรอไม่ไม่เอาอะไรตรงนี้โรงแรมเล่า
ไม่
โรงแรมมันเปลี่ยนโรงแรมเรื่อยจะไว้ยังไงแล้ว
ไม่ใช้เครื่องไว้
ชิดอย่าเพิ่งถึงเหรอ ถึงเหรอ
ไม่ผมเตี้ย
เจ็ดเก้าศูนย์
เอ้ย
โอเค
ติดพอดีเลยวะเป๊ะเป๊ะ
เป๊ะ
เอาติดไปเลยพี่เอาติดไปเลย ปิดไว้ปิดไว้เนี่ยเอาติดเอาทำไว้เลย
ชิดป้ายไม่สวยเลยออกไปเลยชิดอะออกไป
โอ้โหอ่าเนี่ยเอาอย่างสิแล้วพี่มันค่อยสีบลมอ่ะโซโซโซโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับฝากที่ปักแปรด้วยนะครับ
ไปทานหน้า
โอ้ย
ใส่ปิ้งครับ
เอาไว้ไหนนะแต่สองมันจะร้อนนะ
ไปโรงแรม
ป้าเป็นไงบ้าง
โรงแรมไหนแล้วมัน
เห็นป้ายบริษัทตัวเอง
สวยมากเลย
สวยมาก
ขอแบบ
ร้าน
ขอได้ไหมนี่
ร้านอยู่ตรงไหนนะพี่
เดี๋ยวผมจะเอาไป
อันนี้อันนี้เป็นหน้าหน้าหน้าจริงครับ
เบื้องหลัง
ดูหน้าหล่อครับลุง
หน้าจริงนะเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ไปไล่ไปสวนมาเนี่ยยัง ยนะ
กว่าจะปรับได้เล่นแฟนผมนอนตีสามนะครับกว่าทำให้หล่อนะอันนี้นอนตีสาม
อันนี้เป็นครีมบำรุงหนังหน้า ผิวหน้า
พูดอะไรได้มากครับ แค่ 790 บาทครับ
อ๋อเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
อ่าแล้วผมได้เจลไหมเนี่ย
ครีมบำรุงผิวหน้า
ได้
ของทีวีสกินครับ
ร้านทำใบสีอ่ะ
เขาทวงมาแล้ว
คุณกิมรู้ไหม
ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับฝากช่องด้วยนะครับ
นี่นะคะ
ทุกท่านนะครับ FC ครับทุกท่านนะครับฝากด้วยครับช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว
เจ้าแล้ว
จะหมื่น sub แล้วนะครับ
จะรำไหมคะพี่
สั่งแต่
รับอะไรครับ
ของแอนอีก
รับอะไรไหมครับ
รำค่ะ
อ๋อ พี่จ้างนางรำมาจากประเทศเลย
อ๋อ
พรุ่งนี้นางรำจ้างมา
ไม่ก็ไม่ไม่ไม่เท่าช่อง
ไม่หยังเดี๋ยว
จ้าของช่องรำ
เจ้าเจ้าท่ายเป็นร้อยท่าพวกเจ้าได้ท่านี่บ่
อ่า
โอ้ยที่
ท่านี้เป็นท่าที่หล่อที่สุด
ที่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะแบบเอาที่มาของภาพนี้นะครับผม
พูดต้องเอาออก
ไม่ต้องก็ได้ครีมบำรุงผิวหน้า
ไม่แอนเฮียหลีมึงพูดเข้ามาในเครื่องในคลิปเนี่ย
เขาฟังไม่ทันหรอก
ผมมีผู้ใดฟังท่านดอกป้าปล่อยไปโลดมันบ่ได้ติดดอกมา
เขาน่าจะฟังไม่ทัน
เออ
ไม่ทันหรอกเออ
เดี๋ยวติดหน้าบ้านนะครับ อันนี้ป้ายป้ายใหญ่มาก
ค่อยๆ
ติดหน้าบ้าน
อันนี้ติดหน้าบ้านใช่ไหม
มาเปิดตัวพรุ่งนี้
มันเปิดตัวพรุ่งนี้
อะไรกายดูก่อนมาทำงาน
ทำงานทำงาน โอ้โหทำงาน
ทำงานโหออกกล้องเนี่ยโห
โอ้ยมันก็หมื่นกว่าแล้วอะ
ทำงานทำงานทำงานมั่งเหรอครับทำงานมั่งเหรอครับ
กูอยู่เบื้องหลังไง
โอ้นี่ป้ายใหญ่
โอ้
เดี๋ยวนี้
แทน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 
ครีมบำรุงผิวหน้านะคะ
อันนี้
พีที
บ้านขายได้ยัง
พี่พี่นาทีครับ อันนี้คือรูปรูปนี้คือเลือกแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อได้แล้ว
เลือกแล้วครับเป็นเรื่องเป็นรูปที่ดูดีที่สุด ส่งเข้าประกวดในในในกลุ่มไลน์แอดคนเอารูปนี้ครับ
รูปนี้คือแบบ
คลิปเลย
โหวตเสียงรูปนี้สิบคน รูปนี้ได้แปดคนครับอีกสองคนไม่เห็นด้วย แต่แปดคนเห็นด้วยก็เลยเอารูปนี้ครับ ใช้ระบบโหวตเอาครับในกลุ่ม
สวยสวย
สวยมาก
สวยสวยไหม
สวย
เป็น
สวยนะครับ
เป็นป้ายแบรนด์ที่เป็นของลุงพลป้าแตน
มันใหญ่มากเลยนะครับจะติดได้ไหมครับหน้าบ้านเนี่ย
ได้ได้
จะได้เพราะมันว่างตรงนั้น
ใช้เลนปกติ
ฝั่งนี้อยู่แล้ว ไม่ได้ก็ต้องเอาให้ได้เพราะหน้าบ้าน
เนาะ
นี่
ได้
ได้ใหญ่เลย
มันต้องได้อยู่แล้ว
ยิ้มตลอด
อันนี้ทำพิเศษครับอย่างดี
หุบหน่อยหุบหน่อย
เจ้าของบริษัทนะ
โอ้ยข่อยบ่ทายเจ้าก็บ่ทายมันกล่องมันบังไง
ใคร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 เป็นประธานบริษัทเนี่ยใคร
ทั้งคุณครับนั่งอยู่คุณครับ
อ๋อประธานบริษัท
ประธานบริษัทพูดได้คำเดียวครับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ประธาน
บริษัท
ประธานบริษัทพูดอะไรไม่ได้ครับ พูดได้แค่เจ็ดเก้าศูนย์ครับ
ขอเป็นพนักงานขายฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
CEO CEO
ซีโอครับบริษัทบนโอมเอาเก็บ
เก็บเดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวมันจะยาวเขาไม่เป็น
เอาอย่างนี้ไง
นี่นี่เรียกว่า
ต้องม้วน
โอ้ย
เรียกว่านะยิ้มยิ้มตลอดนะคะ
ไม่เรากำลังส่องกล้องอยู่ไง
เดี๋ยวพี่จะไปนอนคืนนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ทำเมียพี่ไปด้วยกัน
นั่น
เอ้าผมโสดนะครับ
ส่งรูป
เอ อนะครับข่อยบอกเจ้าแล้วข่อยบอกเจ้าแล้วดิ
ก็ไม่จะลืมตัวตลอดเลย
แล้วฝากช่องด้วยครับ ค่อยลืมบอกเจ้า
อ๋อค่อยลืมบอกเจ้าเออ
ช่องของช่องของถือถือมาดิถือมาดิ
ถ้าบอกว่าค่อยบอกเจ้าแล้วเจ้าบอกตอนไหนก็สิถามมันละครับ
ค่อยลืมบอกเจ้า
ชื่อนี้พระอาจารย์พลตั้งให้นะครับ เจ้าบอกใครบอกเจ้าแล้วเจ้าดื้อเหมือนเราเป็นคนดื้ออย่างเงี้ยบอกอะไรไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเตือนเจ้าแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ
ผมก็ได้มาช่องใหม่ครับตั้งให้เมื่อเช้านี้
ส่วนลุงพลดื้อจนค่อยไม่บอกเจ้า
ค่อยจอบเบิก
ไม่บอกเจ้าแล้ว
สะเทือนถึงใครหรือเปล่าช่อง
ลุงพลไม่ดื้อลุงพลมึน
นี่ครับอ่าสิ่งที่ CEO ท่านรับประทานนะครับผม
มาม่าครับระดับ
นะครับผมระดับ
CEO
CEO นะครับ
กินมาม่า
ไม่ใช่
อะไรนะลุง
ผมกินนี้ของมียี่ห้อนะครับ
นั่นแหละ
เคเคครับครับ
ไทย
เคครับครับ
โอ้ เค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 สุภาพนะครับ เคเคครับ
เคเคครับ
ฮอตครับฮอตครับ
ยิ้มไม่อยู่ยิ้มไม่หุบเลยป้า
นี่ครับระดับ
ป้ากำลังเซลฟี่เขา
ประธานบริษัทมนโอ
เซลฟี่ยังไงใส่อย่างนี้เหรอ
ผมครับนะครับ
มันจะถ่ายได้
ดูนะครับ CEO ผมนะครับ CEO ผมกินมาม่าแล้วครับเพื่อนๆ
ไปตังค่ะ
FC ทุกท่านนะครับ
ต้องไปตั้งค่าฝ่ามือเอาละ
เนี่ยครับ อาหารแบบ
นี่
ของ CEO นะครับ
ป้ากำลังหัดเซลฟี่
บ้านมาแล้ว
ในขณะที่เขากำลังเห่อป้ายกันอยู่นะครับ ดู CEO นะครับผม นั่งกินมาม่า
นี่ครับ CEO ผมครับ CEO ผมกินมาม่าครับ
เซลฟี่ไม่ได้ค่ะ
เขาไม่พูดอะไรไงก็เลยพูดอะไรไม่ได้นี่ครับนี่
ถ่ายให้หน่อย
นะครับนะครับ
มีการแบบถ่ายให้หน่อย
ช่วยร้อนนะ
ครับ
หลังก็นะเคเค
เคเคอะไรนะ
เฮ้ยหลังพาดูกับ
ครับครับครับ
ครับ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 
ที่เราไปอะไรวะ
บะหมี่ถ้วยร้อนครับบะหมี่ถ้วยร้อน
ลูกไปแล้ว
เค
ไปทาครีม
อ่าลูกออกไป
ไม่ได้ลูกวิ่งหนีแล้ว
นี่ครับ
ลูกหายไปไหน
มันไป
ไปทาครีมตรงนั้นแล้วก็ไปกินมาม่า
ลูกหายเหรอ
ป้ายมาแล้วครับป้ายมาแล้ว
ไปตั้งหลายที
ลุงเห็นป้ายลุงรู้สึกยังไงครับ
เล่นตรงนั้น
สำหรับคลิปนี้น้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ